เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับชบอลนะครับกับเกม PokeSaga นะฮะก็ตามที่เห็นหน้าปกเลยครับในคลิปนี้นะครับพร้อมแล้วนะฮะสำหรับการทำลูนาล่านะครับร่าง master นั่นเองนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับลูนาล่าร่างปกติผมขอเรียกว่าลูนาล่าแล้วกันไม่อยากเรียกว่าลูอานาล่านะมันยาวไปนะครับผมนะฮะตอนเนี้ยครบแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขการเป็นร่าง master นะครับก็คือค่าสนิท90นะครับ ค่าบวกเนี่ยต้อง25ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เป็นร่างแฟตด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะโอเคไปดูที่เลื่อนขั้น master ดีกว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง เลเวลโปเกมอนนะครับขั้นต่ำ90นะครับความสนิท90ครับผมเลเวลการรวมเนี่ย25ครับแล้วก็ต้องเป็นร่างแฟตถึงจะเป็นร่าง master ได้นะครับตอนนี้ผมก็ เตรียมของครบเรียบร้อยนะครับผมโอเค มาเลยละกัน นี่ลูนาล่าร่าง master โปเกมอน master ตัวที่5หรือ6กว่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ แม่ตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม นี่เอาไปเดินตามสิจะใหญ่แค่ไหนวะ โอ้ โคตรเท่ แม่สีมันสวยจริงนะลูนาล่าตัวเนี้ยนะครับผมนะฮะก็วันนี้ใช้เพชรไปเยอะมากนะครับเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมเพื่อที่จะทำค่าความสนิทให้ถึง90นะครับคือถ้าจะรอฟาร์มเนี่ยมันช้ามากนะครับผมก็เลย ใช้เพชรใช้พลังกายทั้งหมดที่มีเนี่ยจัดหนักให้ลูนาล่าตัวนี้เลยนะครับตอนนี้พลัง2.7 ล้านนะครับอ่ะกดล็อกเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ status ให้ดูก่อนนะครับผมนะฮะว่าเท่าไหร่บ้าง HP เนี่ย 508,000 ผมจะพูดเลขคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ speed 14,000นะครับผม Attack เนี่ย 110,000นะครับผม Special Attack เนี่ย 130,000นะครับ Defense นะครับผม 79,000นะครับแล้วก็ Special Defense เนี่ย 86,000นะครับผมนะแล้วก็นิสัยเป็นโดดเดี่ยวนะครับบวก Attack ลบ Defense อันนี้คือก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ช่างมันเถอะนะเราไม่ได้เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยจะเป็น Draconic นะครับผมทุกรอบเพิ่มพลังโจมตี1ครั้งนะครับผมยังไม่ได้ปลดอันที่2ให้นะครับผมเพราะว่า ของไม่พอนะครับแล้วมันก็ ยากหายากมากอันเนี้ยคือกดกว่าล้างทีหนึ่งอ่ะดูนะได้กี่อันจากเมื่อกี้มี1เพิ่มมา3ใช้150พลังกายโคตรยากนะครับก็เลยคิดว่ายังไม่ปลดนะครับผมแล้วก็ความสนิท90นะครับคะแนน6,000ก็ได้แล้วปลดไปเลยละกันนะเพิ่มพลังมาอีกหน่อยแล้วก็จัดให้เลยนะครับนะสำหรับค่าความสนิทคะแนน6,000อันที่2นะครับผมโอเคเพิ่มมาเท่าไหร่ <laughs> เพิ่มมา300โอ้โหอย่างน้อยไม่เป็นไรนะครับก็สายฟ้านะครับกดไป3อันนะครับผมก็เอาแค่นี้แหละนะครับแล้วไปล็อกอันนี้ทำไม โอเคแล้วก็ skill อัพเต็มนะครับ skill Z นะครับผมแล้วก็เทคนิคลับ อันนี้ยังไม่ได้ปลดเนาะนะครับบวก26ครับผมแล้วก็อาวุธเป็นริบบิ้นเนี่ยประดับไม่ได้ใส่นะครับคลิปนี้ผมจะไม่ใส่ประดับนะครับผมนะ อัปเกรดเต็มแล้วนะครับแล้วก็ยีนนะครับปลดหรือยังยังไม่ได้ปลดอีกเหรอ ปลดเลยละกันนี่ปลดเลย อันนี้ปลดได้ไหมปลดไปเลย อ๋อยังไม่ครบเงื่อนไขโอเคคือต้องอัพอันนี้ก่อนเนาะโอเคงั้นก็ปลดแค่อันเดียวพอละกันนะครับ โอเคเรามาดู skill กันดีกว่านะครับก็ skill Z ผมจะไม่อ่านนะลองไปอ่านเนี่ยดูนะครับเพราะว่า skill Z เนี่ยมันไม่ใช่ skill หลักที่จะใช้อยู่แล้วมันเป็น skill แบบ ใช้ได้ครั้งเดียวอะนะครับผมโอเค passive นะครับผมนะฮะเมื่อต่อสู้นะครับเพิ่ม 5% Special Attack ให้ตัวเองนะครับใน2 turn มีโอกาส 50% นะครับที่ไม่ถูกลดความเสียหายนะครับผมหลังจากนั้นได้รับผลที่ลดความเสียหาย 25% ลบล้างผลนี้ไม่ได้ด้วยนะครับถ้าในทีมมี Master Solgaleo อยู่ในทุก turn นะครับ Master Solgaleo จะเพิ่ม 50% Defense Special Defense ให้ทั้งทีมนะครับมีผล3 turn นะครับพลังป้องกันที่เพิ่มไม่รวมกับสถานะอื่นๆนะครับซึ่งลูนาล่ามาสเตอร์ตัวนี้ต้องอยู่กับโซกาลิโอร่างมาสเตอร์ซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะทำก็จะเป็นโซกาลิโอร่างมาสเตอร์ขออนุญาตเก็บชิปรอก่อนนะครับตอนนี้ขอมารีวิวแค่ตัวเดียวก่อนแล้วกันเนาะนะครับผม skill 1ครับผมสร้างความเสียหายธาตุพิษ Special Attack นะครับและทำให้ศัตรูติด toxic ด้วยนะครับทุก turn นะครับเสีย 6% HP จากค่าสูงสุดมีผล5 turn นะครับผมสร้างความเสียหายอีกครั้งด้วยพลัง 50% ให้กับเป้าหมายที่ติด toxic นะครับ ถ้าในทีมมีมาสเตอร์โซกาลิโอนะครับเพิ่มความเสียหายอีก 100% นะครับให้กับโปเกมอนที่ติด toxic เป็นไง คือ ต้องมีโซกาลิโอจริงๆนะครับผมคือ damage จะเพิ่มขึ้นมาก็เยอะนะครับ skill 2ครับผมธาตุความมืดนะครับสร้างความเสียหายธาตุความมืดนะครับผม Special Attack นะฮะทำให้เป้าหมายมีโอกาส 65% ติด stun 1 turn นะครับผมถ้าในทีมมีมาสเตอร์โซกาลิโออยู่จะทำให้เป้าหมายอีก 1 ตัวติด stun เลยคือดีมากนะครับทำ stun ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill ที่ 3 ครับธาตุผีนะครับ Special Attack นะฮะข้ามและลบล้างผลป้องกันนะครับผมถ้าใช้ skill นี้จะโจมตีโปเกมอนธรรมดาเพิ่มอัตราชนะธาตุ 0% เป็น 100% นะครับท่านทีมมีโซกาลิโอมาสเตอร์จะเพิ่ม 100% โอกาสติด cri โคตรแจ่ม นะครับโคตรแจ่ม skill ulti ครับผมธาตุผีนะ Special Attack นะครับข้ามและลบล้างผลป้องกันนะครับ skill นี้มีโอกาสติด cri สูงนะครับผมเพิ่ม 50% ความเสียหายกับศัตรูที่ถูกควบคุมนะฮะและตี buff นะครับผมเมื่อใช้ skill นี้นะครับโจมตีโปเกมอนธาตุธรรมดานะครับเพิ่มอัตราชนะธาตุ 0% เป็น 100% นะถ้าในทีมมีโซกาโอร่างมาสเตอร์ทำให้ศัตรูติด stun ก่อนแล้วจะสร้างความเสียหายด้วยคือ ดีมากอะ damage 160นะครับอันนี้เป็น skill เดี่ยวเนาะอันนี้เดี่ยว อันนี้เดี่ยว อันนี้หมู่นะครับ skill พิษจะเป็น skill หมู่ skill เดียวนะครับส่วน skill master เนี่ยผมแนะนำเป็น ulti แล้วกันเนาะแต่ว่าใช้ตามสถานการณ์แต่แนะนำเป็น ulti ดีกว่านะครับถ้าจะใช้นะครับเพราะว่า damage มัน160เลยนะครับผมก็ตามที่เห็นนะครับมันต้องมีโซกาเลโออยู่ด้วยนะมันถึงจะเก่งขึ้นนะครับโอเคจะเอามิวทูเกาะมาใส่มันก็จะดูแบบว่าแข็งแกร่งเกินไปหน่อยคือเอาให้มัน ได้หน้าได้ตาหน่อยดีกว่ามั้งเอาอะไรดีเอาตัว sup ใส่แล้วกันเป็นนี่ดีกว่านะครับสำหรับจีราชีครับผมนะฮะลูกรักลูกรักเลยนะครับออกตลอดครับผมนะฮะโอเคเป็นทีมนี้แล้วกันเนาะแต่จริงๆว่าอยู่ทีมผีก็ได้ผมเอาทีมพลังจิตแล้วกันเนาะนะครับพลังรวม9ล้าน4นะครับตามนั้นนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ ดิ skill หรือให้ดูนะครับก็เรียบร้อยนะครับปลด คือก็โอเคแหละแต่ขาดช่องท้ายไว้ก่อนละกันนะครับอันนี้ปลดได้ยังนี่ปลดได้แล้วนะปลดเลยดิให้มันสวยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ทำนะโอเคไป มา รอบแรกนะครับผมขอจัด11ล้านเลยนะครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยลงมานะครับผมมาครับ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 โอ้11ล้าน เฮ้ย speed เราน้ำทุกคนได้อยู่มั้ง ลอง skill ตีทะลุโล่ไหมเอาใครก่อนดีเลโกซ่าก่อนแล้วกันทะลุโล่ใช่ไหม skill เนี้ยปังได้ทะลุโล่อยู่สวยนะครับผมแล้วก็ดูด damage ดูดให้ใครดูดให้ใครขึ้นที่ใครเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้ดูดูไม่ทัน โอ้ดูไม่ทันโอ้ติดแช่แข็ง จะได้ skill ไหมเนี่ยติดแช่แข็งเนี้ย แล้วก็เติมโล่ครับผมเติมเรจิกิกัสก่อนโดนกัดมาหนึ่งทีเราก็โดนพิษเหมือนกันถึงเราจะมีพิษแต่เขาก็มีเหมือนกัน นะครับเคลียร์โล่ก่อนปึ๊บหนึ่งทีครับผมกดเองนะครับผมท่านผู้ชมผมเกียรให้ AI กดนะครับอันตราย โอเคเขียวเคลียร์โล่ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ skill นี้ผมจะฆ่าเลกูซ่าก่อนนะทุกคนนะโอเคปาไฟใส่นะครับ เลกูซ่ามันน่ารำคาญครับผมนะฮะ เดี๋ยวเจอกัดหลอดเป่าไม่ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ulti มาแล้วครับผม ulti มาแล้วทุกคนดู ulti slow ให้ดูเปิด skill Z ตีเลกูซ่าครับผม ปื๊ด เข้าต่างมิติไปโจมตี ปึ้งปึ้งปึ้งคิเห็นคิรูตายด้วยครับผม เห็นคิรัวๆไปปลายไปปลายขอบ นะฮะโอเค เป็นไงถือว่าใช้ได้อยู่นะ damage นะครับผมนะเมื่อกี้มันท่าอะไรนะ damage ulti อ่ะอุ้ยจะเป่ารัวๆเลยไอ้กัดหลอนเนี่ย damage ulti ท่าอะไรวะเราไม่ดูไม่ทัน ลืมไม่ใช่ดูไม่ทันลืม damage ulti ธาตุผีตีเลโคซ่าก็โอเคนะแล้วก็ skill ค่าความมืดผมขอลอง slow หน่อย ปึ๊บ มันตีใครอ่ะโอ้โหมันไปตีพาเกียร์ลืมตีกันหลอดไม่เป็นไรขากันหลอดก่อน11ล้านแล้วไง11ล้านแล้วไงเหรอ11ล้านแล้วไงเหรอไม่มีผลหรอกนะสำหรับพาเกียร์นะครับผมตีกันหลอดก่อนเลยเราไม่มีผลเหมือนกันโอเคดู damage ปึ๋งใครได้โอ้ตัวมันได้เองนะครับแม่ให้ลูนาล่าก็ไม่ได้ ulti โชว์อีกหนึ่งทีครับผมท่านผู้ชมครับใส่กัดหลอดรอบนี้ไม่ใช่ skill Z นะครับผมข้ามตามมิติไปโจมตีเอาไปเล็งพาเกียร์ก็ตายเลยครับผมโอ้โหขี้รัวๆไม่อยากจะคิดครับถ้ามีโซกาเลโอร่าง master อยู่ด้วยนะครับมันจะโหดขนาดโอ้โหโดนเป่ามาครับผม แม่ไม่ทันได้คิดครับผม ว่ามันมีเป่าอยู่คือ stack ครบโดนเป่าจบเกมครับผมแต่ว่า ulti ถือว่าสวยงามนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม ulti ถือว่าสวยงามนะครับสงสัยผมจะไปลองที่พลังเยอะเกินไปนะครับผมเอาแค่10ล้านก็พอนะครับไม่ได้ด้วยงั้นเอา10ล้านนี้จะได้ปะวะ10ล้านนี้ได้อยู่นะครับผมกด A นะผมไม่ให้ AI กดแน่นอนนะครับเพราะว่า AI น่าจะดูง่อยอยู่นะขอจัดการยักษ์เขียวกันเลยละกันเพราะว่ามันจะทำให้เราติดมึน skill ธาตุผีโชว์ไปทีเดี๋ยวดูสิ Shadow Ball จึ๊บ ปังอุ้ยขี้ ขี้ดีว่ะชอบอย่างชอบเลยท่านผู้ชมครับคลิอย่างสวย เกือบตายสำหรับยักษ์เขียวตายซะเลยมันหลบหลีก มันก็ยังหลบหลีกอยู่ มันเปิด buff แล้วครับผมนะตอนนี้นะครับเราก็จะตีมันหลบหลีกอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ตีแช่แข็งอีกแล้ว ลูเกียมันทำให้เราตีแช่แข็งเปิด buff ไปอีกหนึ่งทีครับผมฆ่ายักษ์เขียวไว้ได้ก่อน อุ้ย ทำไมลูเกียมันตีแช่แข็งรัวๆเลยวะฮัลโหล แม่เอฟเฟกต์จากอะไรดาวพัฒนาหรือ อุ้ยไม่เป็นไร พิษลงไปดิลองพิษลงบ้างดิ ตายไหม จะอึดไปไหนวะยักษ์เขียว อุ้ยเราก็แช่แข็งรัวๆเลยลูนาล่าเรานะครับตายไปก่อนดิ ต่อไปมึงลูเกียมึงแช่แข็งกูบ่อยมากมึงแช่แข็งกูบ่อยมากโดนแน่ แล้วก็ล้างก่อนล้างก่อนล้างโอเคมันเปิด buff ใช่ไหมเปิด buff แล้วไง เราก็เปิดคืนไปครับผมแล้วก็ skill ความมืดเลยปัง ชนะธาตุด้วยนะครับผมโดนไปครึ่งหลอดครับจังหวะนี้ดู damage ปุ๊บใครได้ เลเล่ได้ว่ะโอ้โหดู damage ดูความเร็วนะครับผมไม่เป็นไรเลเล่ก็จัดดีครับตายไปซี่เติมโล่ไปหนึ่งทีจังหวะนี้ ulti มาแล้วครับผม slow โชว์อีกหนึ่งรอบก็สลับ ulti ครับผม ข้ามตามมิติไปโจมตีตุ้ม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 หายเลย ของเขาดีจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ ใช้ได้นะเป็นไง damage แรงอยู่นะครับต่อไปผมขออนุญาตไปลงกับทีมผีนะครับแล้วเราก็จะจบคลิปกันนะครับผมนะฮะแล้วก็เกติน่าลงกลางนะครับแล้วก็เอาตัวไฟไปด้วยเฮ้ยเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับผมนะจะได้ไม่เก่งมากนะทีมเราจะได้ไม่ต้องเก่งมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับผม8,600 กับ8,700ได้อยู่เขาทีมอะไรวะแบ็คไว้ ทุกคนสวยแล้วครับผมโดนแช่แข็งโดนไอ้นี่รัวๆไหมเนี่ยมันมีแช่แข็งกับมีสายฟ้ารัวๆโดนปะวะ สวยแล้วยังไงดีวะ skill มีอะไรบ้างเนี่ยโอเคเอา skill นี้ปุ๊บหลับไปหนึ่งตัวครับผมนะฮะเขาไม่เปิด buff แล้วเขาเปิด buff ไม่ได้หนึ่งตัวนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเป้าหมายหลับ skill จะแรงขึ้นเหรอ นี่ไงโอ้โหโคตรแรงนะครับผมเกือบตายนะฮะไปครึ่งหลอดกว่าๆเลยอุ้ยโดนแช่แข็งโดนแช่แข็งโดนสายฟ้าด้วยเนี่ยแหละคือปัญหาที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่ก็ตายไปก่อนละกันชนะธาตุนะครับ บอกเลยอย่างเจ็บอย่างเจ็บนะครับเอาพิษโชว์ไป ออก skill ไม่ได้วะคือมันโดนทั้งแช่แข็งโดนทั้งแบบว่าสายฟ้าเลยทุกคนลูนาล่าเรานะครับ มาดิโกที่ไหนเคลียร์โล่ไปก่อนติดพิษไปด้วย1ตัวนะครับผมแล้วไงแช่แข็งอีกแล้วทีมนี้มันน่ารำคาญมากทั้งสถานะแช่แข็งทั้งสถานะสายฟ้านะครับทีมนี้น่ารำคาญสุดๆทุกคน โอเคโอ้ยเกจิน่ากูจะตายแล้วครับผมติดสายฟ้าแบบตีไม่ได้เลยโอเค ulti มาแล้วครับผมนะลุ้นจะได้สักดอกไหมจะได้สักดอกได้ครับผมเอาละมึงบึบเรียบร้อยหายไปดิหายไปดิเก่งแล้วไงเอาคืนบักเข้าไปครึ่งหลอดกูสำหรับเกียร์ตีน่าต่อไปชีวิตธาตุผีครับผมบักเข้าไปหาย บอกเลยว่าถ้าได้ออก skill หายแน่นอนนะครับไอ้ตัวพวกนี้นะครับผมนะฮะแต่ว่านี่แหละนะความเก่งกาจของทีมแบ็คไวท์ที่ผมเคยบอกนักเคยบอกหนาว่าใครที่ทำทีมแบ็คไวท์ร่าง master บอกเลยว่ายังไงก็เก่งยังไงก็ใช้ได้ยาวๆนะครับผมนะโอเคงั้นก็สำหรับลูนาล่าคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่เข้ารับชมครับสวัสดีครับ